ตอบชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธาน ก่อนอื่นผมขออนุญาตชี้แจงครับว่า มาตรานี้ที่กรรมาธิการมีการแก้ไขจำนวนคนที่จะนำไปสู่การ รวมกลุ่มหรือมั่วสุมเพื่อไปแข่งรถในทาง จากร่างเดิม5คน เหลือ2คนนั้นที่มาที่ไปก็คือ สืบเนื่องจากมีสมาชิก ยื่นคำแปรยติมา2ท่านนะ ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามท่านนะคือท่านพลตำรวจโทสานิตกับท่านสุรเดช ทั้งสองท่านแปรยติมาขอแก้ไข5คนเป็น2คน แล้วที่สุดที่ประชุมโดยเสียงข้างมากก็เห็นด้วยกับท่านนะครับ รายละเอียดเหตุผลผมจะขออนุญาตมอบท่านพลตำรวจตรีเอกลักษณ์เป็นคนชี้แจงเพิ่มเติมครับ
เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ ลิ้มสังกาศผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรรมาธิการ ขออนุญาตนำเรียนชี้แจงท่านประธานอย่างนี้ครับ เจตนารมณ์ของกฎหมายมาตรานี้ วัตถุประสงค์เพื่อปรามเด็กและเยาวชน มิให้กระทำความผิดที่อันเป็นการรบกวนสาธารณะ นะครับต้องขออนุญาต อ้างถึงคำสั่งคสช.ที่ 22 และ 46/58 คำสั่งทั้งสองฉบับดังกล่าว ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ของรัฐในการดูแลเด็กและเยาวชนในเรื่องของการแข่งรถในทาง ตั้งแต่คำสั่งคสช.ออกมาเรามี การทำทันบน เรียก บิดามารดาผู้ปกครองหรือตัวเยาวชนเองมาทำทันบนวางข้อกำหนด หลักหมื่นเป็นหมื่นคนในการยกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงนำจุดแข็ง ของคำสั่งคสช.มาใช้ เพื่อให้เป็นพระราชบัญญัติตามมาตรฐาน ของกระบวนการยุติธรรม ผมเอง เป็นคนนำเสนอคณะกรรมการกฤษฎีกาในประเด็น5คัน ในประเด็นนี้ เมื่อครั้งการประชุมวุฒิสภาวาระหนึ่ง ก็ได้มีท่านสมาชิก อภิปรายเหมือนกันในเรื่อง5คัน2คัน ว่าจริงๆแล้ว2คันก็แข่งกันได้แล้ว นะครับ อย่าลืมนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้มาตรานี้ ไม่ได้จะระบุจำนวนคนแต่ระบุจำนวนรถ เพราะฉะนั้น จะมีมั่วสุมกัน20คนและมีรถคันเดียว แข่งไม่ได้เพราะรถคันเดียวเอาออกไปแข่งไม่ได้ วัตถุประสงค์ของวรรคสอง ดูขออนุญาตนะครับหนึ่งเลยนะครับต้องไปอยู่ในทางหรือสาธารณสถานใกล้ทาง สองเลยต้องมีองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งใน3อย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งนะครับต้องมีการนัดหมายเพื่อแข่งรถในทาง สอง ต้องมีรถที่ใช้ดัดแปลง ผิดกฎหมายจราจรคือมองเห็นและรู้เลยเป็นรถดัดแปลงเพื่อใช้แข่ง นะครับ สาม ต้องมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใด ให้ตำรวจเห็นว่ากำลังจะแข่งรถแล้วนะ เพราะฉะนั้นที่มีท่านสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าตำรวจไว้ใจไม่ได้ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาครับข้อหานี้ตำรวจไว้ใจได้ครับ เพราะถ้าจับเข้ามาคุณต้องรับผิดชอบ มีรถ2คันจอดอยู่ข้างทางแล้วไปจับเข้ามาพยายามแข่งรถในทางถ้าไม่มีหลักฐานอันใดพิสูจน์ คนจับเป็นลม ไปยัดข้อหานี่มันปี 2564 ครับตำรวจจะหิ้วเอาไปโรงพักยัดข้อหา วันนี้ทนายความสื่อโซเชียลและคนรู้กฎหมายจราจรเยอะมาก วันนี้มาตรฐานการปฏิบัติงานของตำรวจ ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานเลยว่าสูงขึ้นเยอะครับมากกว่าในอดีต เพราะฉะนั้นข้อหานี้ ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน จึงจะดำเนินคดีเขาในข้อหาพยายามแข่งรถในทางได้ ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ สมาชิกผู้แปรยติก็ได้นำเสนอข้อมูล นะครับกับผมเอง ก็ฟังกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่แล้วก็ยอมรับ ว่าความเห็นในการที่เขาเสนอแปรยติมีเหตุผล นะครับ ผมเองผมก็เป็นคนยกมือให้กรรมาธิการเสียงข้างมากว่ายอมแก้จาก5คันเป็น2คันเพราะ ถ้าเราจะปราม มาตรฐานองค์ประกอบความผิดมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปจับคนนู้นคนนี้เรื่อยเปื่อยมันคงเป็นไปได้ยากมาก ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนยืนยันว่า กรรมาธิการพิจารณาอย่างรอบคอบ และมีมติเสียงข้างมากให้เปลี่ยนจาก5คันเป็น2คัน เพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะคุ้มครองพลเมืองคุ้มครองประชาชนผู้ที่เขาไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่และจะต้องมาเดือดร้อนกับการแข่งรถในทาง เพื่อเป็นการปรามมิให้เหตุการณ์แข่งรถในทางได้เกิดขึ้น เพราะจริงๆแล้วต้องเรียนก่อนว่า134วรรคหนึ่งถ้ายังไม่แข่งทำอะไรไม่ได้ครับแต่พอแข่งแล้วชาวบ้านเดือดร้อนแล้ว จึงมีวรรคสองมาช่วยเพื่อระมัดระวังไม่ให้เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นและกระทบต่อสาธารณะก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่า เราพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วครับแล้วจึงยอมให้มีการแก้ไขเปลี่ยนจาก5คันเป็น2คันกราบขอบพระคุณครับ